สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมจะซื้อแบตมือสองมาเยอะหน่อยครับ ก็ซื้อมาก็เลยจะเอามาทำการ test ด้วยครับ ก็แบตมือสองมันราคาถูกดี เช่นอย่างเงี้ยผมได้มาก้อนละ5 บาทเอง เนี่ยครับ ถูกดีนะก้อนละ5 บาท แล้วก็อย่างนี้อันนี้จะแพงหน่อย อันนี้จะประมาณก้อนละ20 บาท แต่ว่าเป็นของซันโย แต่ ก็การที่เราจะรู้ว่าแบตมันแรงหรือไม่แรง เราก็ต้องมาทำการเช็คกันใช่ไหมโดยอุปกรณ์ของเราก็จะต้องมีนี่ครับ อันนี้ตัว discharge ครับ ตัว discharge เอาไว้เช็คว่า แบตเรา มีความจุเท่าไหร่ นี่ อันนี้คือตัว discharge นะ ส่วนเราก็ต้องมีเครื่องชาร์จครับ แต่ว่าเครื่องชาร์จผมมันจะ ชาร์จได้อย่างเดียวไง มันชาร์จอย่างเดียวมัน discharge ไม่ได้อย่างเงี้ย ก็มันจะชาร์จแล้วมันก็จะบอกว่าเป็นกี่มิลลิแอมในการชาร์จเข้าไป เช่นอย่างเงี้ย ชาร์จไป 72%ละ 73%ละ ได้ไปกี่มิลลิแอมกี่มิลลิแอมก็ว่ากันไป โอเค แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง ผมเพิ่งซื้อมา นี่ ตัวนี้จะเป็นตัว เช็คความเสื่อมของแบตเตอรี่นะครับ มันจะเป็นพวกเช็คค่าโอห์มมันนะ ค่าโอห์ม ตัวนี้ผมก็แกะใช้แล้ว ซื้อมาประมาณตัวละพันนะ อันนี้ เผื่อใครสนใจจะซื้อ แต่เป็นร้านต่างประเทศนะ นี่ สเปคมันก็ภาษาจีนล้วนๆเลย สามารถวัดได้ตั้งแต่ 0 ถึง 44 โวลต์เลยนะ ก็วัด ความต้านทานของแบตเตอรี่ได้ตั้งแต่ 0.1 มิลลิโอห์มนะ จนถึง 200 โอห์มเลย เป็นไง ก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้ครับ ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ว่าซื้อมาก็เพื่อจะมาศึกษานี่แหละว่ามันวัดยังไง แล้วมันก็จะแถมหัวเข็มให้ด้วย หัวเข็มให้อีก 4 อัน ตัวนี้จะเป็นตัวราคาไม่แพงมากนะ ถ้าแพงๆมันจะตัวละประมาณ พันกว่าบาท 2,000 3,000 เลย มีหลายราคาครับ แต่ว่าผมยังมือใหม่อยู่ ก็เลยซื้อแค่นี้พอครับ นี่กล่องสีเหลืองเพื่อใครจะไปหาซื้อ ผมซื้อมาน่าจะประมาณ 1,000 บาทนะร้านใน Shopee ถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่มันเป็นร้านต่างประเทศนะ ถ้าร้านในไทยก็จะแพงกว่ากันหน่อย ก็ตัวนี้ก็นี่ยังไม่แกะ ข้างบนก็จะมีช่องที่เสียบเป็น หัว USB ครับ เพราะว่ามันจะเป็น4เส้น นี่ แล้วก็ เปิด power ขึ้นมา มันก็จะมีจอบอก วิธีการวัดนะครับ หัว ผมก็ไปเพิ่งจะไปศึกษามาครับ เขาบอกค่าความต้านทานยิ่งน้อยยิ่งดีครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวมันจะเป็นแบบกดแล้วมันจะยุบได้ นี่ฮะ มันจะยุบลงไปได้ นี่ เดี๋ยวเราจะลองวัดดู เราต้องเอาแบตให้เต็มก่อนนะ อันนี้กรณีอย่างนี้ แบตเก่าแบตเสียละ แบตเสียไม่วัดแล้วกัน ตัวนี้แล้วกัน อันนี้ผมลองชาร์จแล้วก็ discharge ดูแล้ว เวลาผมชาร์จเนี่ย ผมก็จะจดไว้ ได้ 839 มิลลิแอมป์เองนะ แล้วมันก็เต็ม แล้วผมก็ discharge ได้ 651 เอง แสดงว่าแบตก้อนนี้มันเสื่อมแล้วครับ มันเก็บไฟไม่อยู่แล้ว คู่หนึ่งนะเนี่ยคู่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาวัดค่าโอห์มกันจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ค่าโอห์มยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ยิ่งน้อยมันจะยิ่งจ่าย คือความเสื่อมมันจะน้อยตามอ่ะ ถ้ามันยิ่งน้อยความเสื่อมก็จะน้อยตาม เรามาดูค่าที่ได้กัน จะอยู่ที่เท่าไหร่ เห็นไหมน่าจะเห็นอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูกับไอ้ตัวก้อนน้ำเงินกันนะ มันต้องจิ้มอย่างนี้ เดี๋ยวจิ้มท่ายากอีกสายมันจะสั้นๆหน่อย นี่ครับ จิ้มไป ก็ ทำไมโวลต์ไม่ขึ้นวะ หรือว่าแบตหมดวะ 0.5 เองไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวผมเอาแบตที่ผมชาร์จมาเพราะว่าอาจจะไม่เต็มก็ได้ เอาแบตที่ กำลังชาร์จอยู่ อันนี้ก็ยังไม่เต็มเลย เดี๋ยวเอาที่เต็มแล้วกัน โอเค อันนี้มีเต็มละ ก้อนนี้เต็มแล้วนะครับ พวกนี้อันนี้ก็จะเป็นแบตกระจอกงอกง่อยที่มันมากับพวก โซลาร์เซลล์อ่ะ เคยเห็นโซลาร์เซลล์ไหม ที่มันจะแถมมันอะถ่านฟ้าๆเงี้ย ความจุอยู่แค่ประมาณ 800 มิลลิแอมป์เองนะ เดี๋ยวเราลองเช็คดูครับ ว่าความเสื่อมเป็นยังไง นี่ 139 มิลลิโอห์มนะครับ กระจอกครับ เขาบอกว่าถ้าแบตปกติน่าจะไม่เกิน 20 มิลลิโอห์มนะ แต่อันนี้ความเสื่อมมันเยอะแล้วครับ 139 เห็นไหม 139.6 ถือว่าเสื่อมแล้วนะครับ 100 เดี๋ยวผมจะเอาแบตใหม่ให้ดู ผมมีแบตใหม่อยู่ เพราะว่าเพิ่งจะซื้อมา มันจริงๆมันก็ไม่ใหม่หรอก นี่เป็นแบตอันนี้ผมไว้ประกอบจักรยานไฟฟ้า อันนี้เพิ่งซื้อมานะก้อนละ300 เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันว่า มันจะเสื่อมแล้วมันจะแรงขนาดไหน อันนี้แบตใหม่นะ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะถอดออกมานะ แล้วมาสปอตขั้วใหม่ เราจะดูความแตกต่างของก้อนนี้ กับก้อนเมื่อกี้ 100 กว่าเลยใช่ไหม มาดูก้อนนี้กันได้เท่าไหร่ แขนขาวหน่อย เป็นไง 1.99 มิลลิโอห์มเอง เห็นไหม แจ๋วเลย ถ้าอย่างเงี้ย 1.99 เนี่ย แสดงว่าแบตใหม่ครับ 1.99 มิลลิโอห์มเอง เยี่ยมครับก้อนนี้ เด็ดอยู่ เดี๋ยวจะมาประกอบจักรยานไฟฟ้า เพราะว่ามันเสื่อมไปก้อนหนึ่ง เดี๋ยวลองเช็คก้อนอื่นมั่ง เดี๋ยวเราหาก่อน เราเอาคู่นี้มา แต่ว่ามันยังไม่เต็มไง เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้ ที่จริงมิเตอร์ตัวนี้ก็วัดได้หลายอย่างนะ แต่ว่าผมยังมือใหม่อยู่ไง ก็ยังวัดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยศึกษาแล้วกัน ก็เอาไว้เช็คแบตเสื่อมแบตไม่เสื่อมก่อน คร่าวๆอย่างนี้ 42 มิลลิโอห์มก็ถือว่าไม่ดีแล้วครับ เก่าแล้ว 42 เนี่ยมันเป็นแบตโน้ตบุ๊กแก่ไงไม่ค่อยดีเลยครับถ้างี้ 42 เนี่ย ห่วยแล้ว กากแล้วครับนี่ไม่ดีเดี๋ยวเราหาก้อนที่มันดีๆหน่อย ไม่รู้จะมีหรือเปล่า นี่ ที่มันชาร์จได้เยอะๆชาร์จเยอะๆผมเอาไปใช้หมดแล้วไง เนี่ยอันนี้500 600เอง แบตพวกนี้เสื่อมหมดแล้วครับเดี๋ยวจะมีก้อนดีอยู่เดี๋ยวน่าจะเป็นก้อนนี้ถ้าผมจำไม่ผิด ก้อนนี้เพิ่งได้มาใหม่จริงๆมันก็เป็นก้อนค้างสต็อกก็แหละนี่ครับ อันนี้ผมได้มา ประมาณชุดละ30 บาทนะเนี่ยมี BMS ด้วย ตัวนี้เดี๋ยวลองวัดดูนะแต่ต้องวัดที่หัวแบตเลยนะ อันนี้มันอนุกรมกันอยู่นะไม่ได้ขนานนะ แต่เราลองวัดก่อนก้อนหนึ่ง ว่าได้เท่าไหร่ โอ้36ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ36เดี๋ยวลองแย่ใหม่เผื่อว่ามันหลวม 36.2 ครับไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวดูอีกก้อนหนึ่งมันมี2ก้อนนะ อีกก้อนหนึ่ง อีกก้อนหนึ่งจะได้เท่าไหร่มาดูกัน อ้าวเท่ากันเลย 35.9 ผมว่าผมเคยวัดได้ดีกว่านี้นะ เดี๋ยวลองแย่ใหม่ 35.8 ครับมันอาจจะมี BMS ด้วยก็ได้ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับไอ้ตัวนู้นอ่ะเฮ้ยมันลงแล้วนี่ เอ้ย 0.3 แล้วครับแสดงว่าเมื่อกี้มันไม่แน่น เดี๋ยวไม่ใช่โวลต์ไม่ขึ้น ไม่ครับยัง35อยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ 36ผมวัดก้อนเดิมหรือเปล่า ฮะ ผมวัดก้อนเดิมเหรอ ผมเมาเหรอเนี่ย โอ้ผมเมาหรือเปล่าว่าวัดก้อนเดิมเดี๋ยวลองดูใหม่ ก็เท่ากันนะครับ โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้แหละการใช้มิเตอร์จริงๆมันมีฟังก์ชันอีกเยอะแยะครับแต่ว่าผมยังใช้ไม่เป็นไง เนี่ย ปิดเปิดเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันอะไรของมันเนี่ย ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับ เยอะแยะเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยๆศึกษาเอาแล้วกัน เนาะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับเช็ค ความจุของแบตนะ ตัวนี้สมมติว่าเรามีถ่านก้อนหนึ่งอย่างเงี้ย เราต้องการเช็คว่ามันมีความจุเท่าไหร่ แล้วก็ เอามาใส่เลยครับนี่ แล้วมันก็จะบอกโวลต์เราต้องชาร์จให้เต็มก่อนนะ ชาร์จให้เต็มก่อนแล้วก็เอามา test ครับนี่ มันก็อยู่ประมาณ 3.9 จากนั้นเราให้ทำการกดครับมันจะมีจอบอกอยู่แต่นี่มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ แต่เราดูเอาก็รู้แล้วเนี่ย อันนี้มันจะมีการปรับโวลต์ครับแต่ค่า standard มันจะอยู่ที่ discharge อยู่ที่ 2.9 นะก็คือ มันจะจับตั้งแต่เนี้ยไฟเต็มอะจนตกถึง 2.9 โวลต์แล้วมันจะหยุดทำงาน นี่ครับส่วนนี้จะเป็นการเปลี่ยนหน่วย เป็น มิลลิแอม กับมิลลิวัตต์นี่ครับ ตัวนี้ watt hour watt hour กับไอเนี่ย มิลลิวัตต์ฮาวกับมิลลิแอมฮาว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นค่าที่ได้นะเดี๋ยวผมจะกดสตาร์ทนะถ้ากดสตาร์ทปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะทำการ discharge ครับ จากการทำการ discharge ไปเรื่อยๆอ่ะจนมันหยุดทำงานเมื่อไหร่เราก็จะได้ความจุของแบตนั้นๆครับว่า discharge ได้เท่าไหร่ตอนนี้ได้1มิลลิแอมแล้ว เนี่ยครับ1มิลลิแอมแล้วนะ จนกว่ามันจะทำไปจนกว่ามันจะหยุดนะ แล้วตรงนี้ R มันก็จะร้อน นี่ครับ ส่วนอีกตัวผมก็ได้มาครับเป็นจอสีแต่ว่ายังใช้ไม่เป็นเลยเพราะเพิ่งได้มาเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยศึกษาก่อนคล้ายๆกันครับ เอาไว้เช็คค่าวัตต์คล้ายๆกัน เช็คค่าแบต โอเคนะคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเป็นการทดสอบแบตเตอรี่ครับเพราะว่าผมซื้อแบตมือสองมาเยอะมากเลยช่วงนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาทำการทดสอบแล้วก็คัดแบตมันท่านหน่อยแบตก้อนไหนดีก็จะเอามาใช้กับประกอบลำโพงก้อนไหนไม่ดีก็ทิ้งไป แต่ก้อนไหนที่เก็บความจุได้ไม่ดีก็มาทำไฟตะเกียงเล่นได้นะ เอามาทำไฟตะเกียงเล่นอย่างนี้ได้เพราะว่าไฟตะเกียงพวกนี้มันกินกระแสไม่เยอะครับ เราเอามาทำเล่นได้อยู่ โอเคนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม